สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับคลิปนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบต มื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามครับโอ้ยงามแม่งครับของเอ่อสอสุริยันฟาร์มเนาะท่านเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ซอยสุริยันนะครับบ้านหนองมะยอดตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้เพิ่นสิเปิดหนึ่งแม่สาวกับหนึ่งโคมเนาะท่านเนาะ
ครับแม่
อ่า
ลูก
แม่สาวแม่นบ่นี่
บอลูกแม่สองลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้องอ่าบ่สาวแล้ว
บ่สาวครับบ่สาว มีประสบการณ์แล้ว
<laughs> ผู้สาวแล้วโอ้ยเพิ่นห้นจากเข่าคอกนะครับมีประสบการณ์แล้วแม่นี่ครับท้ายสูงประมาณร้อย
ร้อยหกสิบ
โอ้ ร้อยหกสิบเงี้ยว <laughs> ถ้าเงี้ยวนี่มัน <laughs> ประมาณร้อยหกสิบพี่น้องเป็นลูกกระทบเนาะครับเนาะ
แมนครับ
เป็นลูกกระทบครับลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับแข้งขาใหญ่พี่น้อง
ลูกสองในท้อง
ขาดำนะครับ
เครื่องได้
เครื่องงามเครื่องดำนะครับ นมซีเนาะท่านเนาะ
นมซีครับนมซี
ขาบ่ทกบ่ถอนแน่นอนครับเล็บงามพี่น้องโอ้ยืนงามๆลูกยืนงามๆโอ้ยขีบหูดำออกโบดงามแห้งนะครับ
บ่ทบบ่ถอนแมนครับยุยดี ร้อยหกสิบมีแน่นอน
ถ้า ร้อยหกสิบมีแน่นอน <laughs> หาตะสางมาขาย <laughs> คนผู้น้อยๆคือหาง่วงใหญ่เก่ง <laughs> ลูกสองในท้อง
ครับผม
ลูกตัวนี้แม่นว่า
แมนครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ผสมไว้สิบหกมีนามือเลขออกเป็นถือเลขมนอเมื่อเพิ่นอันนี้เออเพิ่นจะเข้าคอกแห้งพี่น้องอ่า
ถึก
กำหนดคลอดปลายปีนี้นะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไดครับแม่เนี่ย
เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผมราคาห้อง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันลูกที่สองในท้องลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกมี มีหน้า เดือนนี้เดือนนึงกรกฎามันจักรอบแล้วเนี่ย
ประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
อย่าไปอ่านรอบแต่รอบมันยี่สิบเอ็ดมือ
เออ <laughs> สี่เดือนพี่น้องท้องสี่เดือนนะครับ
ประมาณสี่ ตรวจเรียบร้อยท่องท่องตรวจแล้วประกันครับ
ท้องสี่เดือนแล้วประกัน ประกันท้องพี่น้องลูกซีวายแน่นอนแต่ว่าบ่ประกันว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ตรวจตรวจเรียบร้อย แม่นครับ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าประกันสี่เดือนประกันลูกซีวายแน่นอน
ครับผมใบหลอด
อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันมีใบมีหลอดครบครับหลอดสีฟ้าๆนี่ครับพี่น้องมีใบมีหลอดครบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะท่านเนาะ
ครับผม
อ่ะเอาเขาคอกซะครับเพิ่นอยากเขาคอกแล้วเดี๋ยวเฮาเบิ่งอันโคมต่อไปครับ อ่ะครับพี่น้องเฮามาเบิ่งอีกโคมหนึ่งของท่านผู้ซอยสุริยันนะครับมื้อนี้เพิ่นสิเปิด อีกโคมหนึ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งแม่นี่ ท้ายสูงประมาณร้อย
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกลบเนาะครับเนาะ
ครับผม
สีอุ้ยสีกำเลยแหละพี่น้องบ่แม่นแดงออกซ้ำเม็ดบักหวาเนาะท่านเนาะ
ครับบอกเรียกว่าเม็ดบักเม็ดบักขาม
อ๋อหน่วยบักหวาเลยพี่น้อง เม็ดบักขามบักขามแบบขัวแล้ว
สุก แมน
<laughs> แข้งขาดำพี่น้องคลิปหูดำโอ้ยข้อสร้างงามครับ นมเพิ่นคืองามเด้อเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วนี่
สามในท้องครับตัวนี้
ลูกสามในท้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องลูกสามในท้องครับลูก
ซี วาย
ซี วาย เนาะ
แมนครับ
ใบนี้แม่นบ่ครับ
แมนครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับนี่คือเอ่อ ใบของเพิ่นนะครับ ผสมเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วกำหนดคลอดยี่สิบสี่กรกฎาค
ฮอดแล้วฮอดรอบแล้วแต่ว่าบ่ทันน่ะ
มฮอดรอบแล้ว
แม่นครับ
คล้องมืออยู่
คล้องมืออยู่แต่ว่าถ่าถ่าจะเข้า
โอ้ยเพิ่นอยากเข้าคอกเบิ่งที่ละเบิ่งที่ละพี่น้อง <laughs> เพิ่นอยากเข้าคอกข้างๆนี่ลูกเพิ่นบ่
แม่นครับ บ่
โอ้มื้อนี้มื้อนี้ตัดสินใจโชว์ลูก
โทษลูกนำ
โชว์ลูกนำ
แม่น
ปกติบ่ให้เห็น
บ่ให้เห็นครับบ่ให้เห็น
<laughs>
บ่ให้เห็นเลยล่ะ
บ่ให้เห็นเออสิว่าว่าสิบ่ขายลูก
ว่าสิว่าขายลูกมัน
ว่าสิขายตาแม่โอ้ยพี่น้องอดใจบ่ไหวเบิ่งแต่ละลูกเพิ่นตัวเมียเนาะครับเนาะ
ครับเมียครับ
ลูกเพิ่นอายุจักเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีสิบสิบสอง
ได้ปี
สิบสามเดือนเนี่ยเนาะ
แม่นครับประมาณนี้
อ๋อเพราะว่าแม่เพิ่นท้องเก้าเดือนแล้วพี่น้องแสดงว่างัวแม่นี่ประมาณสอง สองเดือนขึ้น
ครับ เป็นลูกตัวที่สอง
สอง ลูกตัวที่สองยืนอยู่นี่พี่น้องโอ้ยสีนี่ว่าเป็นแม่แต่ว่าซ้ำก็แม่อยู่
ครับ
นะครับโอ้ยเพิ่นสิเข่าคอก
ผสม
แข้งขาดี
ซุ้มหลอดนี่แหละแต่ว่ามันเสียเขาก็เลยบ่อยากไปอ้าง
สมหล่อเสียข้อสร้างงามเนาะข้อสร้างงามงัวสิสูงไปหนาเนาะ
ครับผมยังหน่อยอยู่
แสดงว่าพอเพิ่นนี่รอเติบครับโอ้ยอยากให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยบ่าวจูนยางอ้อมๆไกลๆเด้อพี่น้องบ่เป็นหยังเด้อขี่งัว
<laughs> ขี่งัวหลาย
เหยียบขี่เพิ่นสิขึ้นรถนะครับโอ้งามแฮงพี่น้องแข้งขาตรงทีหลี่เลยครับตรงงามเลยโอ้สุดยอดครับงัวลูกแม่นี่โอ้เพิ่นบ่ได้อยู่ใกล้กัน
ไอ้นกใจเย็น ให้บ่ได้เพราะว่าแม่มันมันใหญ่แล้ว
<laughs> งัวปีกลัว เออแม่ม่านให้อยู่ไกลบ่ได้ว่าซั่นแข้งขาตรงทีหลี่พี่น้องโคนหางใหญ่สีซ้ำปื้อๆเลยแดงออกซ้ำๆเนาะหั่นเนาะ
ครับผม
โอ้งามงามงามเปิดไว้เท่าไดครับ
สองสองแสนหนึ่งหมื่นบาท
โคมนี่ สองแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
ราคาห้องสองแสน
เป็นซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามซ้ำงัวสามตัว
ก่อนตัวนี้ครับ กำหนดคลอดมันได้แล้ว แต่ว่ามันถ่าแต่นมมันอาจจะซื้อ
เออ ครับรอรอแค่ออกซื่อๆ
ครับผมรอใครออก
เอาอยากให้เบิ่งลูกอีกนิดนึงพี่น้องอันที่เห็นเป็นจุดๆบ่แม่นหยังเด้พี่น้องแกบ
แกบ <laughs> ขี่แกบครับขี่แกบ
<laughs> เออแดงดีสีบ่ตกครับเออแดงดีสีบ่ตก
ครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข่าลูกเดี๋ยวคือ
สองแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับผมราคาห้อง
อ่าบัด บัดพี่น้องโทรมาหาเบอร์ได้บานอย่าได้งัวท่านผู้ซอย
ศูนย์แปดหก
ครับ
แปดเจ็ดเจ็ด
ครับ
สามห้าห้าเก้า
ครับอ่าผู้ซอยสุริยันสอสุริยันฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับผมเดี๋ยวตัวนี้เข้ากัน
บัดน้องมาหย่อนเอาเอาเขาคอกรถครับบาจูงกันสิปิดคลิปแล้วครับขอบคุณท่านผู้ซอยสุริยันนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
เอาตัวนี้เข้าก่อน เอาแม่มันเข้าก่อน
Subscribe จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ